ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนของดีที่ปากพนังในสำนักงานชลประทานที่ 15 อำเภอปากพนังนครศรีธรรมราชนา <laughs> จะบอกหาย
ไปไหนไปไหน
ไปปากนั่ง
ติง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 ปากนั่งยังอยู่ในหัวใจเราแล้ว
คิดถึงหนุ่มเมืองนครจนรุ่งจนร้อนนอนกระสายกระสับ
ไปไม้ไปไม้
ไป
ไอ้ปากนั่ง
สำนักงานชลประทานที่ 15 ตั้งอยู่ที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นอีกพื้นที่ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จมาทรงงานค่อนข้างมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งการนี้จึงมีการสร้างพระตำหนักของพระองค์ที่นี่มีโครงการพระราชดำริพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังเกษตรทฤษฎีใหม่ประตูระบายน้ำอุทกวิภาชประสิทธิ์นิทรรศการย้อนอดีตลุ่มน้ำปากพนังชมศาสตร์และศิลป์พระนารายณ์ทรงสุบรรณ
ครุฑบินไวจงเก็บรักษากันไว้
ให้ดี
ชมพระตำหนักและสินค้าส้มโอทับทิมสยามประจำถิ่น
ต้องชนก่อนชิมนะ ไม่ชิมก่อนชน เอาติ้งติ้งเลยติ้ง
รวมถึงของดีสินค้าเกษตรจากปากพนังที่โด่งดังมาแต่อดีต
ผมมองว่าเนี่ยถ้าเกิดเราได้ช่วยกันนะครับช่วยกันดูแลช่วยกันพัฒนาเนี่ยเยาวชนเหล่านี้ต่อไปจะเติบโตในการดูแลประเทศนะครับ
การนี้ทางจังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมกับภาคเอกชนชาวบ้านในท้องถิ่นและสำนักงานชลประทานที่ 15 ร่วมกันเปิดงานในวันแห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์นี้
เราอยากจะมีพระอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่ 9 ครั้งหนึ่งมาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังพระมหากรุณาธิคุณต่อพระองค์ท่านมาให้กับคนพี่น้องปากพนังเราอยากจะได้ไว้สักการะบูชาครับ
เกิดที่ไหนรักที่นั่นเกิดที่ไหนทำให้แผ่นดินที่นั่นมันสูงขึ้นสูงขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้สุดยอดเลยครับ
สรุปไปสรุปมาสรุปให้ดีๆดังนี้ว่าของดีที่มีอยู่คู่ท้องถิ่นควรที่ทุกคนจักได้ยินรับรู้และเข้ามาเที่ยวมาซื้อหากันครับ
ปากนั่ง
นครเดนครศรีธรรมราช ผู้คนเก่งกาจเฉลียวฉลาดเกินใคร เขาสู้ชีวิตไม่เคยคิดท้อแท้แพ้ภัยเมืองคอนผงาดก้าวไกลถิ่นศรีวิชัยแต่ครั้งก่อนมา ข่าวดีๆกับพี่คำรณคนลุ่มน้ำปากพนังสำนักงานชลประทานที่ 15 ยินดีต้อนรับครับท่านนครศรีธรรมราชนา <laughs> เจะบอกหายเมืองคอนผงาดก้าวไกลถิ่นศรีวิชัยแต่ครั้งก่อนมา